ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ในการกำหนดจำนวนราษฎร ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง
ข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ข่าวที่ เจ็ดทับสองห้าหกหก วันศุกร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีจำนวนสองเรื่อง หนึ่งในนั้นคือเรื่องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง เรื่องพิจารณาที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องมีหนังสือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจในการประกาศจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบหก ซึ่งผู้ร้องคิดคำนวณจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดจะพึงมี โดยนำจำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรตามที่สำนักงานทะเบียนกลางประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีที่ล่วงมามาใช้ในการคิดคำนวณจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด ต่อมามีผู้โต้แย้งและขอให้ผู้ร้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบหก วงเล็บหนึ่ง ที่กำหนดให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้งนั้นคำว่าราษฎรไม่หมายความรวมถึงผู้ไม่ได้สัญชาติไทยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง และวรรคสาม และไม่มีผลย้อนหลังไปถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวด เพลย์ลิสต์ การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ